สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม สำหรับวันนี้ครับ อยู่กับทางด้านซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่งอีกแล้ว เช่นเคยกันละกันพี่น้องครับ หลังจากบ่ได้เจอหน้าเจอตากันมาโดนแล้วพี่น้องครับ โอ้ ลีลาก็บ่ออกปานใดพี่น้องครับ ช่วงนี้เนาะ ฝนฟ้าก็บ่ค่อยเป็นอากาศพี่น้องครับ อ่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกันละกันพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำแน่เด้อคือเก่าพี่น้องครับ อ่ะ มื้อนี้เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องครับ มื้อนี้เอาเจ้าแจ้ลำซิ่งพี่น้องครับ เจ้าแจ้ลำซิ่งมาให้พี่น้องได้ชมกันพี่น้องครับ มื้อนี้แจ้ลำซิ่งพี่น้องครับ เบิ่งหน้าตาพี่น้องครับ ขาแข้งพี่น้อง หน้าตาขาแข้ง ต่อ ต่อพี่น้อง อุ้ย ต่อนี่พี่น้อง เบิ่งต่อพี่น้องครับ แจ้ลำซิ่งพี่น้อง ยกทีแล้วนี่ ยังคือเก่าอยู่พี่น้องครับ บ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันโดนก็ยังคือเก่าล่ะพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ครับผมมีครีมบำรุงครับพี่น้องเนาะ ครีมบำรุง ครีมบำรุงครับ ตาหนุ่มหมอลำซิ่งพี่น้อง บำรุงผิวไก่พี่น้องครับเนาะ บำรุงผิวไก่พี่น้อง ให้แดงเปล่งปลั่งพี่น้องครับเนาะ ให้แดงเปล่งปลั่งครับ หรือว่าป้องกันขี้กากเชื้อราครับพี่น้องครับ มาทาครับ ทาวันเว้นวันพี่น้องเนาะ หรือว่าไก่พี่น้องท่านใดครับที่เป็นเชื้อราครับเนาะ เชื้อราเป็นกลากเป็นเกลื้อนพี่น้องครับ แต่ตัวนี้พี่น้องแดงดีครับ ครีมบำรุงผิวพี่น้องครับ ทาวันเว้นวันครับ ว่าช่วงนี้ฝนตกพี่น้องเนาะ ลม มีฝน เป็นไก่กับเป็นขี้กาก เป็นกาก เป็นอันนี้หลายเนาะพี่น้องช่วงนี้ ครีมบำรุงผิวพี่น้องครับเนาะ ตาหนุ่มหมอลำซิ่งพี่น้อง นี่ครับเจ้าแจ้ครับ ไก่แจ้งอนแจ้นี่แฮ่งเป็นขี้กากนี่เป็นไวเนาะครับพี่น้อง กลากเกลื้อนนี่เป็นไว ต้องมาบำรุงครับพี่น้องครับ เช้าแลงพี่น้อง แดงเปล่งปลั่ง เป็นยาป้องกันขี้กากกันนะพี่น้องครับเนาะ ถ้าตัวใดเป็นกาก เป็นกากหนาๆ พี่น้องเนาะ ก็ป้องกันได้ครับตัวนี้ ป้องกันได้ รักษาได้ครับ ถ้ามีวิธีเฮ็ดนะครับพี่น้องเนาะ มีวิธีครับ ทาเรียบร้อยพี่น้องครับ บำรุงผิว กากเกลื้อนนี่บ่มีพี่น้อง มันเป็นอยู่กับเซาจุดปุด วิธีทาก็ง่ายๆ พี่น้อง โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับ ดึงจึงแข้งพี่น้อง ดึงจึงแข้งพี่น้อง เพราะว่าส่วนมากครับผมเนาะ ไก่หงอนแจ้นี่เราก็ต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษแน่พี่น้องครับเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ทาบ่เคลือบไว้พี่น้องครับ ขี้กากขึ้นได้ง่าย ขึ้นได้ไวพี่น้องครับผมเนาะ นี่ครับ ดึงจึงแข้ง ดึงจึงแข้งพี่น้อง เอ้า ฝากติดตามได้กันแล้วกันพี่น้องครับเนาะ หนุ่มลำซิ่งครับ ผมยังหลายครับพี่น้องครับ ขอลาเพียงเท่านี้กันแล้วกันครับผมเนาะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม